ทำแล้วเอีำแล้วตะกอตเก๋ตกตเกตะกุดตะเก๋ตะกุตะเกมันเล็กๆเล็กๆเล็กๆครันเเยี่ยวตาเนอะตาเนี่ยตาอไรเกลยาหอนอะไรหอยโกบีกบีกบีเนี่ยขาหมตาอสุยอสุย ยาวๆยําเน่อ hmm. mm. yeah, ่าตะดอล่าหมวยซ่าหมวยซ่าตีบะรีบานาโนเตยหืมตูติโซด่าติโซด่ากูสุดาเดโซด่าแลมาดิซิโยติโซด่านะโซด่าสิดิติโซด่านะ

ဘာမမီးအူဝိမာန။အားစောတနေ။နီး။ဒီလိုမျိုးနဲ့ရှိနေ။အားစနေပါလား။အရမ်းမြန်တော့တယ်။ဘယ်လိုကဲနေလဲ။ဒီလေ။ဒါမီပါ။ဟာ။ကမလာခွတ်။ဒါတွေချမတဲ့ဝိ။မဲဟုတ်သွားတဲ့။ကျယ်လောပုန်နေလိုက်ပြရတယ်။အော်။တော့တော့။ခြာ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 နေခွာညာနဲ့ချနာမီလား။ဟာ။ ฟิชชี่เมิเล่ต์กข้ายาวนะใช่ฟิชชีนะเทมิเล่ต์เข้ายาทีเข้ายาวตเมฆโลว่าโลว่าอคือตัวเขายาวล้วกับมาบุญเนี่ยติดทีละมาตีไม่หาเข้ายาวกลัวเดตโตอะไรมือโตเห็นปุ่นมั้งปุ่นด่าแล้วปุ่น เครือเทศเดออมวยซ่านวีดโป้ผสมกบผสมว่าโตโต้มแบนะรอบักคว้ยเมียบักคว้ยเขียมคนในบ้าโตโตขอโตพขอเลยไอใหญ่ใหญ่ดีนั่นดิคิดด้วยบบหลักเหรอบางคนก็เลยนบว่าเฮียทีละช่อทีละช่ออะไรนักิลักออฮะ เสียหลักโอ่แท้ครับอ่าดันนี่ยาดอกขาวเนี่ยอืมบํามือนี่ล่ะ <lid>

mati ya ini kalau kibul atau kalau kibul atau kalau udah kelas iya harus tidak kelas kecerdikan nih lah boleh terkejar ya iya boleh tito tito terbelah ya ini yang tua ini lah

nhe he ti hem nhe ko a ni le le yo ko le hela le iban ya wa se wa se otlo lo le le ni sa wa mi le bo le pa ni wa se o le wa ye ba ye ba ye le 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 nya wa ye ni wa ko ko kon na wa ko ko kon na o ba ni ba ye le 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 wa ye le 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 na ke lo ku ku o ta o lo mo ke

กลคบลปลี่อืมเป็นอีซาเนปาทิมอ้อโซเฮโซโซเฮโซเฮดาโซเเฮดาลีวะลองมาหน่อย บัตตลาดตลดเ็มน่บรมลว่าบนวปนี่ล่ะาวนี่ล่ะจำฮยรับลาบลาบชายลาบชายลาบยชยฟิชชี่จำฮูยจำฮู้ยเกลี

ကလာဒိုဘာနဲ့ကလက်ကို channel ဝင်နေ